พวกสันทนาการส่งเสริมความรู้อย่างเงี้ยที่เราอยากจะทำด้วยครับ
โอ้
อ่าแต่เราจะเป็นการแบ่งทีมกันทำทีมทีมหนึ่งอ่ะไปทำบูรณะไปเลยอีกทีมหนึ่งก็จะมาสันทนาการกิจกรรมต่างๆเสริมความรู้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับคือคือเรามีจำนวนคนในค่ายเยอะก็เลยก็เลยแบ่งทีมกันได้อันเนี้ยก็เลยอยากจะสอบถามตรงนี้ว่าเอ่อเด็กๆเนี่ยสามารถเข้ามาร่วมกิจกรรมตรงนี้ได้ไหม
โอ้ยินดีเลยครับ โอ้ ได้สิครับ
ที่กลุ่มผีเสื้อขยับปีก
มาสำรวจความช่วยเหลือโรงเรียนของเรา
ขอฝากโรงเรียนของพวกหนูด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ขอฝากโรงเรียนของพวกหนูด้วยนะคะขอบ
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านวันนี้มีกลุ่มจิตอาสาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาในนามกลุ่มผีเสื้อขยับปีกออกมาสำรวจความขาดแคลนเพื่อให้การช่วยเหลือเยียวยาและร่วมพัฒนาโรงเรียนบ้านดอนสรัตราชอุทิศก็ขอขอบพระคุณทุกท่านมาณโอกาสนี้ เด็ดดอกไม้กระเทือนถึงดวงดาวเพียงผีเสื้อขยับปีกเบาๆก็กระเทือนถึงดวงใจ ขอฝากโรงเรียนเล็กๆแห่งนี้ไว้ในความดูแลของกลุ่มผีเสื้อขยับปีกทุกคนทุกท่านนะครับขอบคุณครับ
ขอฝากโรงเรียนของพวกหนูด้วยนะคะ ขอบ
คุณค่ะ